พระธรรมอพยพ บทที่ยี่สิบเจ็ด จงใช้ไม้กระถินเทศทำแท่นบูชา รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาดกว้างยาวด้านละห้าศอก สูงสามศอก ทำเชิงงอนที่มุมทั้งสี่ของแท่นเป็นเนื้อเดียวกับตัวแท่น และใช้ทองสำริดหุ้มรอบแท่น จงทำภาชนะทุกชิ้นของแท่นบูชาด้วยทองสำริดคือ หม้อใส่เถ้า ทัพพี อ่างประพรม ขอเกี่ยวเนื้อ และถาดรองไฟ จงทำตะแกรงทองสำริดมีห่วงโลหะติดไว้ทั้งสี่มุม วางตะแกรงนี้ที่ด้านในของแท่น ใต้ขอบบนอยู่ระดับกลางแท่น จงทำคานจากไม้กระถินเทศหุ้มด้วยทองสำริดสำหรับการเคลื่อนย้ายแท่นบูชา เวลาจะหามให้เอาคานสอดในห่วง ไม้คานอยู่ข้างแท่นข้างละอัน จงทำแท่นนี้ด้วยไม้กระดาน ให้ภายในกลวงตามแบบที่เราแจ้งแก่เจ้าบนภูเขา จงทำลานพลับพลา มีผ้าลินินเนื้อดีเป็นม่านปิดทางด้านทิศใต้ ม่านคลี่ออกกว้างหนึ่งร้อยศอก มีเสายี่สิบต้น ปักบนฐานรองรับยี่สิบฐานทำด้วยทองสำริด และมีตะขอเงินกับราวเงินสำหรับแขวนม่านติดอยู่กับเสา ทางด้านทิศเหนือก็เช่นกัน คือม่านกว้างหนึ่งร้อยศอก มีเสายี่สิบต้นพร้อมฐานรองรับทำจากทองสำริดยี่สิบฐาน และมีตะขอเงินและราวเงินสำหรับแขวนม่านติดอยู่กับเสา ด้านทิศตะวันตกของลานมีม่านกว้างห้าสิบศอก และมีเสาสิบต้นปักบนฐานทั้งสิบ ด้านทิศตะวันออกก็มีม่านกว้างห้าสิบศอกเช่นกัน ด้านหนึ่งของทางเข้ามีม่านยาวสิบห้าศอก เกี่ยวบนเสาสามต้น ซึ่งปักบนฐานสามฐาน อีกด้านหนึ่งก็มีม่านกว้างสิบห้าศอกเกี่ยวบนเสาสามต้นซึ่งปักบนฐานสามฐาน ทางเข้าลานพลับพลานั้นจะเป็นม่านกว้างยี่สิบศอก ทำด้วยผ้าลินินเนื้อดีปักลวดลายงดงามจากด้ายสีน้ำเงินม่วงและแดง ยึดกับเสาสี่ต้นปักบนฐานสี่ฐาน เสาทุกต้นรอบลานพลับพลา ปักบนฐานทองสำริด มีตะขอและราวทำด้วยเงิน ฉะนั้น ลานจะมีขนาดยาวหนึ่งร้อยศอกกว้างห้าสิบศอกมีม่านโดยรอบสูงห้าศอกทำจากผ้าลินินเนื้อดีและมีฐานทองสำริด เครื่องใช้ทั้งหมดในพลับพลารวมทั้งหมุดตอกและหมุดสำหรับแขวนเครื่องใช้ต่างๆที่ฝาโดยรอบ ล้วนทำด้วยทองสำริด จงบัญชาประชากรอิสราเอลให้นำน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์มาให้เจ้า สำหรับใช้จุดประทีป เพื่อคันประทีปจะได้ลุกอยู่ตลอดเวลา สำหรับคันประทีปในเต็นท์นัดพบนอกม่าน ซึ่งอยู่ตรงหน้าหีบพันธสัญญา อาโรนกับบรรดาบุตรชายจะต้องคอยดูแลให้ไฟลุกอยู่เสมอต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า ตั้งแต่พลบค่ำจนถึงรุ่งเช้า นี่เป็นข้อปฏิบัติถาวรสำหรับชนอิสราเอลสืบไปทุกชั่วอายุ